ท่านครับวันนี้ผมชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของสงครามที่มันเกิดขึ้นเนาะคืออิหร่านเหตุการณ์ที่อิหร่านที่มีระเบิดนะฮะมันเป็นแค่ชนวนหนึ่งนะกลุ่มรัฐอิสลามที่อยู่เบื้องหลังมันก็เป็นอีกอีกจุดหนึ่งแต่ว่าการจะลุกลามเนี่ยในมุมมองของทางทหารเนี่ย ท่านมองยังไงบ้างครับว่ามันจะลุกลามไปสู่ระดับสงครามโลกได้ไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
การที่สงครามในตะวันออกกลางจะขยายตัวหรือไม่เนี่ยต้องไปดูที่กลุ่มอาหรับครับ
อืม
เราจะเห็นว่ากลุ่มอาหรับเนี่ยไม่ได้ร่วมมือกับอิหร่านจริงๆจังๆเท่าไหร่ เห็นไหมครับในกรณีอิสราเอลในฮามาสนะครับเห็นชัดเจนว่าอิหร่านเนี่ยหรือแม้แต่อิหร่านเองเนี่ยก็ยังไม่ออกตัวช่วยฮามาสเต็มที่แค่บอกว่าฮามาสคุณทำเองนะผมไม่เกี่ยว
ครับ ครับ
เห็นไหมมันมีความมีความลักลั่นอยู่นิดหน่อยแต่ว่า
อืม
อิหร่านก็ไปยุ่งอยู่ในเลบานอนพวกฮิสบัลเลาะห์ไปยุ่งกับในซีเรียกับในอิรักบางส่วนเนี่ยในที่ฐานของอเมริกันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ในการกลุ่มอาหรับเนี่ยก็พยายามที่จะไป สร้างสันติภาพในภูมิภาคให้ได้
อืม
ก็นำโดยซาอุดิอาระเบียไปร่วมมือกับจีนที่มาลงทุนด้านการลงทุนการค้าขายต่างๆแล้วก็พยายามจะจับกลุ่มทางกลุ่มอาหรับแล้วก็มีการที่ประเทศจีนเนี่ยจับทั้งอิหร่านกับกับทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยมาจับมือด้วยกัน เมื่อเมื่อปีที่แล้วเห็นไหมครับนี่ก็
ครับ
สัญญาณที่ว่ากลุ่มอาหรับเนี่ยพยายามจะเดินแนวทางสันติตอนนี้พอเกิดเหตุการณ์ที่อิสราเอลหรือฉนวนกาซ่าขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
มันก็เกิดอาการกัก คือไม่ออกตัวเต็มที่
อ่า
พอไม่ออกตัวเต็มที่มันไม่ใช่เรื่องของ อิสราเอลตะวันตกกับโลกมุสลิมไม่ใช่
ครับ ครับ
มันแบ่งเป็นเรื่องของนิกายเป็นชีอะซุนนีก็ยังมีการแบ่งอีกครึ่งอีกเป็นเรื่องการก่อการร้ายหรือไม่ก่อการร้ายก็อีกเรื่องนึง
ครับ
ฮูตีก็เป็นเรื่องโจรสลัดหรือไม่โจรสลัดอีกเรื่องนึง
ครับ
ทั้งหมดในเครือข่ายเนี่ยมันก็อยู่ในเครือข่ายของซีกอิหร่านกับรัสเซียแล้วก็บริวารซะมากกว่า
ครับ
ที่จะทั้งหมดกับตะวันตก
ครับ
ก็ทำให้กำลังในการที่จะเรียกว่ายกระดับความขัดแย้งเนี่ยจนถึงจุดที่จะต้องกดปุ่มกันไหมหรือว่าจะต้องมีสงครามทั่วไปหมดเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดนั้นไง มันยังไม่อารมณ์มันไม่ถึง
อืม ครับ คือในอดีตมันไม่เคยเกิดนะมันไม่เคยเกิดสงครามโลกโดยเริ่มจากจุดเริ่มต้นจากตะวันออกกลางก่อนเนี่ยแต่ถ้ามันเกิดเนี่ยมันจะแตกต่างจากจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตที่มันเกิดขึ้นในยุโรปไหมฮะ
คือถ้าสงครามโลกเนี่ยจะต้องมีมหาอำนาจสองฝ่ายสู้กัน
อืม
มหาอำนาจสองฝ่ายซึ่งมีความทัดเทียมกันพอสมควร
ครับ
แล้วก็ไม่มีนิวเคลียร์
ครับ
เพราะนิวเคลียร์คือไม่มีใครชนะทุกคนแพ้หมด
อ่า อ่า
ไอ้จะจุดระเบิดสงครามโลกครั้งที่สามด้วยนิวเคลียร์เนี่ยมันจึงต้องตัดสมการนี้ออกไปก่อน คือเราพยายามคิดว่าเดี๋ยวทางรัสเซียเนี่ยสู้ยูเครนไม่ได้แล้วจะกดนุกเนี่ย
อืม
ไอ้ความเนี้ยความคิดอันเนี้ยมันใช้บลัฟกัน แล้วต้องเอา
อ๋อ
พอออกไปก่อนก็ไปนั่งดูว่าใครที่มีกำลังอาวุธพอๆกันแล้วจะสู้กันเนี่ยมันใครกันบ้าง
ครับ
ซึ่งเราก็พบว่า งบประมาณทางทหารสหรัฐเนี่ยสามสี่เท่าของคนอื่นเนี่ย
อ่าใช่ใช่
มา เป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วคุณสู้ได้ยังไง พันธมิตรทั้งหมดของรัสเซียบวกจีนด้วยนะ
อืม
เงินงบประมาณทางทหารบวกไปแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสหรัฐเลย
อื
แล้วเป็นปีๆแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันไปไกลมากมันสู้กันไม่ได้
ม ครับ
เราก็เห็นว่าอาวุธทางตะวันตกที่ส่งไปยูเครนเนี่ยมันก็เป็นอาวุธที่เหมือนจะตกรุ่นไปแล้วก็ยังชนะเพียงแต่ว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยเขามีเรื่องการเมืองภายในบ้างแล้วก็มีความอ่อนไหว ต่อเรื่องของการค้าขาย
อ๋อ
และเรื่องของความยากจนของคนในประเทศเขาจะเสียงเขาดังอ่ะประชาชนก็เสียงดังอ่ะ
อืม
ดังนั้นเอ๊ะทำไมคุณต้องไปอุ้มยูเครนอยู่ตั้งนานก็เลยมีเรื่องที่สหรัฐอยู่ตอนนี้มีเรื่องที่ยุโรปกำลังบ่นบ่นว่านายก โชลส์ของเยอรมนีอยู่ตอนนี้
อืม
มันเป็นสิ่งที่อ่อนไหวของฝั่งประชาธิปไตยซึ่งฝั่งอำนาจนิยมอย่างรัสเซียเขาชอบ เพราะเขาสามารถคนในประเทศเขาเงียบอยู่อ่ะเขาจะทำอะไรก็ได้ก็ขอซื้อเวลาตรงนี้
อืม อ๋อเพราะดูครับ
ลักษณะ อิหร่านก็เหมือนกัน
ครับ
อิหร่านก็สร้างความหวั่นไหวไปทั่ว
อืม
จนจนในพื้นที่ฮูตีเป็นพรรคพวกในซีเรียอะไรต่างเพื่อให้คนทั้งโลกเนี่ยบอกว่าสหรัฐเนี่ยคุณถอยๆได้ไหม
อืม
มันจะได้สงบสงบพอที
ครับ
ทั้งที่ตัวเองเป็นคนก่อเรื่อง
ครับ
เห็นไหมเออ แต่เขาจะใช้วิธีการที่เขาสามารถจะอยู่ได้นานเขาเป็นเขาพูดง่ายๆคือผู้นำเนี่ยเขาอยู่ตลอดชีพก็ได้
ครับ
อยู่กันไปสิบปีก็ได้โดยไม่ต้องห่วงเรื่องการเลือกตั้งนี่คือความแตกต่างกันเขาเห็นจุดนี้ซึ่งมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการจัดการอารยธรรมตะวันตกรัสเซียจีนอะไรต่างก็เลยไปจัดตั้งบริกไปอะไรต่างพยายามหาพันธมิตร
ครับ อ่าอ่า กับจีนกับบราซิล
นะแต่ว่า อ่าบราซิลบราซิลอินเดียในอินเดียก็ยังทำนะ
อินเดีย ครับ ครับ
อินเดียกับจีนยังจะมีปัญหาเรื่องที่พม่าอยู่ยัง
อืม
เรื่องเรื่องท่อก๊าซกันอยู่
ครับ
คือมันมันจะคงจะไม่เป็นแบบตะวันตกตะวันตกก็มีความเหนียวแน่นกันพอสมควร แล้วเรื่องดอลลาร์กับยูโรเนี่ยปริมาณการใช้ในการการหมุนเวียน circulate เนี่ย
ครับ
มันสูงกว่าเท่าจีนแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองอันนี้ก็คือเป็นแต่พยายามที่จะ challenge พยายามที่จะท้าทาย เพราะว่าเขาก็ไม่อยากอยู่ใต้ตะวันตกตลอดไปไงเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
ก็แข่งขันไปสิ
ครับ
จีนก็จีนแต่เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยปลายปลายปีเนี่ยเหมือนจีนจะเปลี่ยนท่าทีนิดหน่อยที่บอกว่าจะอยู่กับสหรัฐร่วมปกครองโลกนี้ด้วยกัน
ครับ
ตอนที่ไปไบเดนนะ
อ่า
ว่าต้นปีนี้ก็ดูทำท่าแข็งเมื่อหน่อย
อืม
แต่ผมว่าเขาคุยตรงนั้นแหละสำคัญกว่าส่วนที่บอกออกหน้าตอนต้นปีว่าแหมจะต้องแข็งต้องแข็งกร้าวไต้หวันต้องอย่างนี้แต่เขาไม่บอกเวลาเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่บอกเวลาอีกอีกร้อยปีก็ยังได้ใช่ไหมที่ก็จะเป็นอันเดียวกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของวิธีการในการเมืองเพราะผมเชื่อว่าจิ้นผิงเนี่ยก็เห็นแล้วว่าถ้าสู้ตะวันตกเนี่ยสู้เรื่องการค้าดีที่สุด
อื
หาพันธมิตรเงินหาทองที่สุดคือช่วงสี่ช่วงแรกมาจนถึงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นทางความรุนแรงคือความมั่นคงด้านการทหาร
ม ครับ ครับ
และตอนนี้เขาเปลี่ยน พยายามที่จะขยับกลับมานิดหน่อยแล้วก็ยังพยายามจะเกาะ One Belt One Road เนี่ยให้มันมีศักยภาพด้านเศรษฐกิจให้มากเพราะจุดของด้านเศรษฐกิจของจีนเนี่ยก็มีจุดด้านการทหารอยู่ดีเพราะเส้นต่างที่เขาไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็น
ครับ
เป็นเหมือนโรมันโรดน่ะคือถนนโรมันน่ะที่บุกไป
อืม
ประเทศต่างๆ
ครับ
ในในยุโรปกับทางแอฟริกาเหนือมันเหมือนกันเลยก็เหมือนกับถนนของจินซีแบบเดียวกัน
ครับ
แนวเดียวกันนะครับแต่ว่าผมว่าจีนเนี่ยจะผ่อนเรื่องนี้แล้วพยายามไปเล่นทางด้านการค้าการขายมากขึ้นผมยังเชื่ออย่างนั้นนะ
ขณะเรายกตัวอย่างแค่ในสงครามในระดับ เรียกว่าเป็นระดับสองประเทศนะแค่ยูเครนกับรัสเซียถึงแม้ว่าจะมีชาติอื่นอยู่หนุนหลังก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ว่า เออมันยังเป็นตัวอย่างที่ให้เราเห็นชัดเจนเลยนะถ้ามันเกิดในสเกลระดับสงครามโลกแล้วไปเกิดขึ้นในตะวันออกกลางแล้วเราคงจะเห็น อะไรแปลกๆเยอะเลยนะยุทธวิธีใหม่ๆในการในการโจมตีนะ
ใช่มันจะใช้โดรนใช้อะไรต่างๆคือเอาเป็นว่าถ้าเป็นโดรนสายลับเนี่ยมันจะขนาดเข้าหัวหัวหัวนิ้วโป้งเอาแค่มือแล้วกันเล็กกว่าเล็กกว่ามือเราเยอะส่งไปสักร้อยตัวบินไปหาใครก็ได้ระยะใกล้ๆสักประมาณสักห้ากิโลเนี่ย
ครับ ครับ
มันจัดการได้หมดแล้ว โดยที่เขาวิ่งหาวิ่งหาคนนี้หน้าตาแบบนี้ แล้วคุณจะไปคุณจะไปซ่อนที่ไหน
ครับ
นี่ตัวมันมันมันไปได้ไกลมากแล้วถ้ามียิงไปไกลมาก
ครับแต่เมื่อกี้
เขาก็ ตั้งใจที่จะทำลายกองบัญชาการศูนย์ควบคุมสั่งการผู้บัญชาการทั้งหลายจะต้องโดนก่อน
อืม
ไม่ใช่ข้าง ข้างหน้านี้ไว้ตอนไอ้ที่ว่ายกพลขึ้นบกเนี่ยคือเอาหลังจากจัดการแล้วเนี่ยก็จะจะบุกกันละค่อยว่า
อ่ายึดพื้นที่เพื่อยึดพื้นที่นะ
ค่อยว่าค่อยว่ากัน
แต่ที่จริงๆที่เกิดขึ้นกาซาตอนนี้ที่มีคนเสียชีวิตเยอะแยะมากมายในส่วนหนึ่งเพราะว่าความแออัดของพื้นที่ด้วยไหมฮะคือถึงแม้ว่าจะมีความแม่นยำขนาดมันจะ precise ขนาดไหนที่ทางคุณพงศกรบอกแต่ว่ามันมันก็ต้องมีคนได้รับผลกระทบเยอะมาก
มันมันมันหนาแน่นขนาดหนักนะครับแล้วก็ปัญหา ในช่วงต้นมันมีสองช่วงต้นนะก็คือช่วงแรกกับช่วงที่หลังจากพักรบไปเนี่ยเราเห็นว่าช่วงหลักเนี่ยจะเสียชีวิตต่อวันลดลง
ครับ
แต่ช่วงแรกเนี่ยบอมเนี่ย เสียชีวิตเยอะเพราะว่า ระเบิดเนี่ยมันมันแรงมันถึงที่ไซต์ก็ตามเนี่ยมันทำลายเป็นเมือง
อืม
นะครับแล้วปัญหาก็คือว่าฮามาสเขาไม่ให้คนเขาอพยพมาทางใต้ไงเขากันไว้ไม่ให้ลง
อ่า
อ่าจนกว่าจะและอิสราเอลบุกแล้วเนี่ยฮามาสเขาไปอยู่ในอุโมงค์อ่าตอนนี้ก็สามารถที่จะไปได้คุณก็อพยพหนีกันได้ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับ
อืมแต่ว่าคนที่ซวยก็คือคนที่อยู่ข้างบนพื้นดินนะฮะ
ก็จะพบว่ามีผู้หญิงกับเด็กเยอะมากซึ่งแบบ
อ่า
ปกติมันควรจะคละกันใช่ไหม
ครับครับ
นี่คือปัญหาที่เราเห็นตัวเลขนี้ก็รู้เลยว่ามันเป็นการ เรียกว่าใช้ชีวิตมนุษย์เนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองซึ่งผมไม่ชอบเลย
ครับ